เดี๋ยวตัวอย่าเพิ่งวางนะกูกลัวมากเลยกูตกใจเลยไอ้ ไอ้นี่เห็นปะไอ้นี่มันมาข้างๆแล้วไอ้นี่ไทยไอ้นี่ไทย อืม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 กิ้วโชว์กูอยู่ข้างๆอย่างแล้วดีแล้วฟิล์มรถกูมืดอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะมีทะเบียนปะเห็นทะเบียนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่มีทะเบียนอ่ะพี่
ไม่มีทะเบียนอ่ะเอาดิ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ไอ้นี่ถ่ายไว้ อ่ะเอาเนี่ยกิ้วโชว์อีดอกอันสักหมอยหนึ่ง ไอ้เหี้ยตัวมันอย่างจังเลยอ่ะ เลยไหม
พี่มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
ก็พอดีหนูไปหาลูกค้าที่ไซต์งานนะคะแล้วพอดี ตอนเดินชม ไซต์งานลูกค้าผู้ชายคนนี้มาจอดรถ แล้วจอดรอหนูพอหนูออกจากไซต์งานมาค่ะเขาก็ เหมือนแบบลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาก็มาถอดกางเกงลงแล้วเขาก็ชักชัก โอเคพอเขาก็ชักชักโชว์เลยอะค่ะแล้วพอหนูขี่มาพอพอพอหนูก็เลยรีบเหยียบ พอเรียกรีบเหยียบรถปุ๊บเขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ตามค่ะขี่ตามมาแล้วเขาก็ทำมาตลอดทางจนมาถึงปากซอยอะค่ะพี่
ระยะจากแคมป์งาน แคมป์พักคนงาน ถึงหน้าปากซอยระยะทางไกลไหมครับ
ก็หลายหลายโลประมาณ หลายโลนะคะพี่ไกลอยู่เหมือนกันนะคะพี่เกือบจากท้ายซอยถึงปากซอยก็ไกลเลยอะค่ะ
ประมาณ โลกว่าหรือสองโลใช่ไหมครับ
ประมาณสองโลได้ค่ะ
เขาก็ขี่ตามมาอย่างนั้น
ขี่ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ
จนถึงเราออกจาก หน้าปากซอยไปแล้วถึงเขาถึงไม่ตามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาไม่ตามแล้วเขาก็จอดจอดอยู่ตรงนั้นหน้าปากซอยอะค่ะ
แล้วเขาก็ต้องทำอย่างนั้นตลอด
ใช่ค่ะ
เราตกใจกลัวไหมครับ
ก็มีตกตกใจค่ะพี่เพราะว่าแต่ว่าเราอะอยู่ในรถเราก็เลยแบบตั้งสติแล้วก็ขับรถขับรถหนีเขาอะค่ะ
เป็นคนงานของเขาปะ
ไม่น่าจะใช่นะคะพี่เหมือนเขามาเหมือนเขาเห็นว่าเราอะ มาตรงเนี้ยแล้วเขาก็เลยมาจอดจอดรออะค่ะเพราะว่าสองฝั่งมันไม่มีอะไรเลยมันมีป่ากับแคมป์อะค่ะพี่
ก็ คือประมาณว่าเขามาเห็นเราแล้วสบโอกาสตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราอยากเตือนภัยอะไร กับผู้ผู้หญิงที่เดินทางอยู่คนเดียวไหม
ก็ ก็แบบอยากให้ระวังนิดนึงอะค่ะเวลาขับรถก็คอยมองถ้ามันมีอะไรผิดสังเกตก็ให้ระวังระวังแล้วก็รีบออกห่างอะค่ะพี่ อย่างเมื่อวานเนี้ยถ้าเป็นหนูขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงอันตรายอะค่ะ แล้วก็แบบทางมันเปี่ยวมากก็ต้องระวังอะค่ะพี่กลางวันเลยนะคะที่หนูเจอ
ประมาณช่วงกี่โมงครับ
สิบโมงค่ะสิบโมงเช้าใช่
สิบโมง พี่อยากฝากอะไรให้ตำรวจ ติดตาม
ก็อยากให้เขาไป ตามจับมาค่ะพี่เพราะว่ามันเป็นอันมันเป็นภัยต่อคนอื่นมากเลยอะค่ะถ้าเขายังมาทำแบบนี้อยู่ซึ่งมันเป็นแบบที่สาธารณะเลยแล้วเขาก็กลางวันแสกๆเลยเขายังกล้าทำอะค่ะ
ไม่น่าทำเคสแรก
ค่ะ
ไม่น่าทำ <coughs> อย่างเงี้ยเคสแรกใช่ไหม
ใช่ ใช่หนูคิดว่าไม่น่าทำเคสแรกค่ะน่าจะแบบทำบ่อย เพราะว่าเขาดักรอนานอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าหนูเห็นเขาว่าจอดนานแล้ว
ประมาณกี่นาทีอะพี่
สิบนาทีอะค่ะพี่
จอดรอเรานี่นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วแล้วหนูก็เดินกลับมาก็คือเดินสวนกับเขาแต่ว่าตอนนั้นน่ะมีพี่ผู้ชายอะเขาเดินไปด้วย ค่ะพอขี่รถออกมาสองคนกับน้องอีกคนหนึ่งอะเขาก็ทำเลยอะค่ะถอดออกโชว์เลย แล้ว